โอเคครับผมสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านครับผมตอนนี้เราอยู่กับพิธีกร
ว่าแล้ว
เฮ้ยไอ รถเสียงดังจังล่ะ อยู่กับผมนะครับธีรพัฒน์ JR ครับผมแล้วก็สุริพร JR ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ครับเราอยู่กันที่ โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนหนองไอ้เกิ้งวิทยาคม
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่กับทีมนักบอลกันครับ
ฝันไม่เตอ
อะไร
เอาดิเอา
อะไร
วันนี้คุณเตะไหวไหมครับ
ไหวครับ
ฟิตใช่ไหมครับ เดินต่อดีกว่า
โอ้จบละ
ให้มีตากล้องแล้วนี่วะ
เดี๋ยวตายก่อน
สัมภาษณ์อะไรเนี่ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่23ครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อนุครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
13ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
อ๋อ ไหนต่อวะน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
51ครับ
เกิดวันที่อะไรครับ
วันที่2ครับ
เดือนอะไร
เดือนอะไรครับ
เดือน6ครับ
พศอะไรครับ
50ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณเวฟหน่อยเกินวิทยาคม
ตากล้องอยู่นี่
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเวฟครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
อายุ16ครับ
วันนี้วันที่อะไรครับ
วันนี้3ครับ
กี่โมงครับ
จะ5 โมงครับ
เฮ้ยหมดเวลาป่ะ
ป่ะ
ครับนี่คุณทำอะไรอยู่ครับ
เตะบอลครับ
จะเตะไปทางไหนครับ
เตะไปหาเวฟครับ
อ๋อเชิญเลยครับ
โอ้โห เฮ้ยเตะแรงว่ะเฮ้ย
ยังไม่พร้อมเลยเนี่ยมึงถามว่าอะไรเดี๋ยวนะ
นั่งครับนั่งนั่ง
นั่งกันเลยวะ
ด้านหน้าครับต้อง
เรื่อง โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งคนของนักบอลหนองอีเกิ้งครับผม ถามอะไรมากัน
เอารู้ไหมล่ะ
ช่วยถามดิ
เอาไม่รู้ดิ
คุณคิดว่าทีมหนองอีเกิ้งจะไปในทิศทางไหนครับ
เรื่องแกถืออะไรอ่ะ
ทิศทางมั่วครับ
คุณคิดว่ากายเบอร์99เล่นเป็นยังไงบ้างครับ
หลังเหนียวครับ
คนนี้นะครับ
ยิงออก
โอเคครับคนต่อไป
เฮ้ย มากันเถอะล่ะ นั่งครับนั่งครับ
หน้ากลางแดดสวัสดีครับอันนี้คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเนียครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ17ปีนี้ครับ
อ๋อ วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เข้ามาเยือนทีมหน่อยเกิงวิทยาคม
รู้สึกดีครับดีใจเพราะว่านักเตะแต่ละคนมีคุณภาพครับ
โอ้ย
สุดยอด
สุดยอดเลยโอเคครับแค่นี้แหละ
ครับผม
ให้เหลือไอ้แก่นคนนึงเอ้ยมันไปแล้ว
ยี่ดีไม่ได้ไอ้ทิศ
ให้คุณแก่นภาคนะครับ
เป็นลมไว้
A few moments later.
ก็มี ไอเอ๋อตัวหนึ่งครับไม่ซ้อมครับ มันนอนอยู่กลางสนามครับ ดูเบอร์เก่าเขาเป็นไงล่ะโคตรเท่
ดูกอง
คุณแก่นครับคุณแก่นว่าไงบ้างครับกับบรรยากาศวันนี้บรรยากาศดีนะครับ
ร้อนครับ แต่ว่าก็ บรรยากาศสวยนะครับลมเย็นดี
เปื้อนดินมากเปื้อนทรายครับ
ไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้เราทำการแอบดูนักฟุตบอลเขาซ้อมบอลกันอยู่นะครับ
ใช่
ตอนนี้ เราทำการพักตัวครับทุกคน
ตั้งตัวอยู่ครับ เอาเห็นเลยวะ
อันนี้มีนี่ไงนักบอลใหม่ไม่ได้สัมภาษณ์
นี่ไงเรายังไม่ได้สัมภาษณ์เลยวะ
อันนี้วันนี้นอนนี่
นอนเอ้ย
ตอนนี้อยู่ในรายการ อะไรวะ
รายการ
ติดขอบสนามกับนักบอล ที่นะ ตอนนี้นะครับเราสัมภาษณ์ทุกคนเราเหลือคุณครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเท่งครับ
บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่หนองหานเนี่ยครับ
อ๋อ
อ้าว
ถามต่อดีช่วยกันถามดี
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ประโยชน์มากเลย
ดูปฏิทินไม่เป็นเหรอครับ
วันนี้คุณคิดว่าไงครับกับทีมหนองอีเกิ้งที่กำลังซ้อมอยู่ข้างหลัง
ก็ดีครับก็ดี
คุณคิดว่าเขาเตะหัวกันไหมครับทีมหนองอีเกิ้ง เนี่ย เนี่ยเป็นไง
เนี่ยโคตร
ใช้ได้ครับ
แล้วคุณเคยคิดบ้างไหมครับว่า เราจะมานอนตรงนี้ทำไมครับ
เออว่ะขันเนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ขอสัมภาษณ์
เดี๋ยว
ครับอะไรครับ
อันนี้คุณมาจากไหนครับ
มาจากตีเขาครับ
อ๋ออันนี้คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
มาตีบอลดีครับ
เอาไม่มีแก้วเหรอครับ
ไม่ครับยิงไม่เป็นครับ
อันนี้คุณเตะเป็นไหมครับ
เป็นครับ
แต่เอาเตะโชว์หน่อยครับคุณหนาเขาขอบบอลอยู่นู่นเตะไปไหน
เตะทดสอบให้ดู
ไปดีกว่า
หน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็เตะเฉยๆครับ
อ๋อนี่คุณเล่นตำแหน่งอะไรครับ
กองกลางครับ
โอ้โหนึกว่าตัวยิงเป้า
ยิงไม่เป็นครับ
จับมือเดียวเนี่ย มันไม่เหมือนใน TikTok วะ
มันดีๆไปไหน
คุณคิดว่า เอ็มบัปเป้เป็นไงบ้างครับเนี่ยสับขาหลอกนะ
ก็ โอ๊ยโทษทีครับโทษทีครับ ก็
คิดว่าไงนะครับ
พอเขาก็ฟิกอยู่นะครับ
อ๋อเอ็มเฮ้ยนักบิน
อ๋อ
นักบิน
สัมภาษณ์มาดิเอามายืนเองเฉยๆได้นะ เฮ้ยคุณเป็นพิธีกรนะครับเนี่ยไม่สัมภาษณ์
ไม่ไอ้นี่พิธีกร
นี่พี่
อ้าวอ้าว
ไอ้นี่
พี่
อ้าว
ไอ้นี่
พี่
แล้ว
พี่
ไอ้เอ๋อมึงไอ้เอ๋อ
พี่ ไม่ใช่ พี่แหละเป็นพิธีกร
อย่าเอ๋อ
เขาไม่ได้เออ
เอ๋อเอ๋อไหมถามมันเอ๋อไหม
ไม่ได้เออ ไม่ได้เออ
มึงเกิดไหม
ไม่
มันเอ๋อ
ไม่
มันเอ๋อ
ไม่ได้เออ ไม่ได้เออแค่หลอด
คุณใช่ไหมครับ
ไอ้นี่มันเอ๋อโต๊ะเขาด้วย
นี่ เอามาลื่น
ไอ้โง่ แล้วคุณคิดว่าการซ้อมของวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ได้นิดหน่อยครับ
ยิงออกได้
คุณคิดว่าระยะนี้จะยิงโดนไหมครับ
โดนใครครับ
ไม่โดนตะข่ายไหมครับโดนเข้าไหมครับ แปลว่ายิงเข้าไหมครับ
ไม่เข้าหรอกครับ
แล้วคุณคิดว่า ระยะเอ็มบัปเป้ยืนอยู่นี่จะต้องจุเยอะไหมครับ
ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ
อ๋อต้องจุประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่รู้คือไงครับ
แล้วเวลาเหนี่ยวไก่นี่เอ้า ถามอยู่ นี่ครับคุณคิดว่าเขาเป็นไงครับนักเตะคนนี้
โอ้โหนะครับเราดูเขายิงครับเราดู เอาครับเอาครับ นี่เป็นไงครับ ระยะนี้มันพอดีครับเขายิงเขาโหดที่สุดครับ
เขาต้องจุเยอะไหมครับอย่างนี้จุหลายนัดไหมครับ
โอ้ยอย่างพี่คนนี้เขาก็นัดเดียวจอดเลยครับ
แหมเขาเรียกว่านัดเดียวเขาเรียกว่าลูกโดดหรือเปล่าครับ
ก็ลูกบอลครับแบบใช้แรงครับ
อ๋อลูกบอลลูกบอล
ใช้แรงยิงอ่ะโป้งเดียวจอดเลยครับ
อ๋อ ลูกเดียว
ครับ
ดูเป็นเด็กน้อยที่มีพรสวรรค์ครับผม ไม่ใช่พรสวรรค์ด้านการเตะบอลนะครับ
ตีลังกา
ไม่เอายึกหลอกด้วย
มันเป็นทักษะในการหลอกครับ
คุณคิดว่าไงครับเมื่อกี้โหดไหมครับ
โหดครับ
น่ามายืนทำอะไรกัน
เธอเก็บดวงใจเอามาลอยเลียงเปลี่ยนคำว่านี้เป็น